ณวันนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับในความรักของผมนะครับ ผมได้จด ทะเบียนสมรสกับคุณเจนนี่นะครับ 9:09 น.นะครับเมื่อเช้านี้เรียบร้อยนะครับ
จริงๆอันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ๋ด้วยค่ะที่เข้าใจในจุดที่เจนนี่เป็นอยู่อะนะคะ แล้วก็ ต้องขอโทษนะคะที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกๆคน
ผมเองนั้น ไม่ได้กะว่าจะจด วันนี้นะครับผมขอเรียนตรงๆนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมา 3-4 วันเนี่ยผมก็รู้สึกไม่สบายใจและคุณเจนนี่เองก็ ไม่ได้ทำงานตามอาชีพที่ตัวเองรักและก็ถนัดผมเองไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ กับ คุณตู่เนี่ยเป็นเวลาเป็น10 ปีอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งนั้นผมก็ไม่เคยออกมาชี้แจงนะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอเถอะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมในชีวิตจริงๆแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ
มีการได้บอกกับน้องเพลงยังไงบ้างไหมคะ
บอกน้องเพลงไงบ้างให้เขาเข้าใจ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัวนะครับผมคิดว่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่มีความสุข นะครับแล้วก็ วันนี้คุณเจนนี่ก็คือเป็นคนครอบครัวอัศวเหมแล้ว
สำหรับเจนนี่แล้วนะคะพี่เอ๋เป็นคนที่อบอุ่นนะคะใจเย็นแล้วก็ คิดทุกอย่างอย่างรอบคอบค่ะเพราะฉะนั้น ชีวิตต่อจากนี้ไปก็ต้องดูกันอีกทีอะค่ะว่าจะเป็นยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากๆอะค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ สำหรับวันนี้ด้วยอะค่ะที่ได้มีการพูดคุยกับพี่ตู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ย ขอให้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวแล้วกันนะคะขออนุญาตจริง
เรื่อง นะขอนะครับ ครับ
สำหรับจดทะเบียนวันนี้มีสินสอดอะไรไหมคะ
นี่ไง
มีฮะ
เป็นแหวนยังไงอะ
แค่นี้
ข่าวก่อนหน้านี้ว่าแหวนเพชร
น้องความรักของพี่นี่ยิ่งใหญ่ ครับนะพอไม่มีครับ
สินสอดเท่าไหร่คะหลายคนจับตามอง
ก็ชีวิตพี่อ่ะ